ทำที่บ้านแตกแสลกค่ะ
โปรดทราบ บัดเดี๋ยวนี้ขบวนเสด็จของราชบุตรมินทรากำลังผ่านมาด้านนี้ขอให้ทุกคนในความร่วมมือให้ความสะดวกด้วย
ใครกัน เสด็จผ่านมาทางนี้
มีเจ้าหน้าที่ดูแลนำหน้ามานะครับโอ้โหชุดอะไรเนี่ย
เดี๋ยว ทหารเดี๋ยวนี้เขาแต่งตัวกันแบบนี้เหรอเนี่ย
พูดอะไร
ขอโทษจ้ะ
เจ้าหน้าที่ วัดบางปลา มาดักรอลิเกอยู่ตรงหัวสะพานตั้งแต่เย็นแล้ว ฝนก็ตกแกปะเนี่ยที่บอกว่าเป็นรถลิเกแล้วเข้ามาจอดข้างในเนี่ย
ฉันเป็นเมียลิเกจ้ะ
โอเคแล้วไป อยู่ในความสงบ
เอ๊ะ
หน้าคุ้นๆนะ
ไอ้นี่หน้าคุ้นๆ
ยายคนนี้หน้าเหมือนเมียไอ้บิ๊ก
ไม่เคยเห็นที่ไหนเลย มีอะไรหรือเปล่าจ้า
นี่คือขบวนเสด็จของพระองค์ท่านมินทรา
จ้ะ
ต้องการจะเสด็จเลี่ยงเมืองผ่านที่นี่
ใช่
ถ้าใครขวางมีโทษถึงประหารชีวิตถ้าป้าไม่อยากตายหลบไป
ฉันจะหลบไปตรงไหนไม่แฉะบ้างจ้า
มันจะแฉะได้ยังไงมันมีร่มแกเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
กูถามจริงๆเราลงหลังคาทำไมวะ
ไม่ให้เราเปียกเยอะ
หายกางเกงในกูเปียกไปหมดแล้ว
องค์ราชบุตรจะเสด็จมาแถวนี้แหละจ้า
อ้าว
องค์ราชบุตรเขาจะเสด็จเลียบเมืองมาที่นี่
ฉันขอชมบุญบารมีใกล้ๆจะได้หรือเปล่า
ไม่ได้
เขาไม่ชอบเขาต้องการความเป็นส่วนตัวนั่งก้มหน้าอย่างเดียวแล้วก็อย่าขวางไม่งั้นตายนะ
ได้จ้ะ
อยู่เฉยๆ
เอ๊ะ ไอ้สองตัวนี้หน้ามันคุ้นจริงๆนะ
ใครวะมึงคุ้นไหมเนี่ย
หน้าเหมือนนาตยา
ยายคนนี้นะนั่งเฉยๆหน้าเสียไหนวะไม่ใช่
จ้ะ
ใช่เปล่า
เชิญเสด็จพระพุทธเจ้าค่ะ นั่งเฉยๆ
เอ้ย เขาจะเดินไปเข้า
เจ้าเขาผ่านมาเดินอยู่ได้
ทำไมหน้าตา ช่างละไม้คล้ายพี่รามินทร์เหลือเกิน ต้องตามไปดูใกล้ๆเดี๋ยวก่อน รอก่อนจ้ะพ่อหนุ่ม ลูกแม่
ลูกกับแม่กำลัง
ลูกแม่
นี่บ้า
พบกันแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวก็ตายหรอก
ลูกแม่
มันเป็นใครกัน นั่งลง
มันเป็นใคร
อย่าไปทำร้ายแกนะแกแก่แล้ว
ตาค้างหยุดยังคิด
ชาวบ้านนี่เนี่ยพระองค์
แล้วเพ่งพินิจใบหน้า
นั่งลง
ทั้งเนื้อตัว หน้าตา ดูที่ท่า งามแท้ เหมือนเคยรู้จัก กันมาก่อน
อย่านะ
เมื่อเรื่องรามินทร์หัวเรา เกิดความรู้สึก มันนึกเศร้า เหตุการณ์ครั้งเก่า สุดจะแก้ หรือเป็นลูกรัก ทารก ที่พลัดจากอก ระเวง
ขอบคุณครับ
แม่นิ่งพินิจ พิษเพ่ง หรือลูกเราเอง แน่ๆยิ่งพิพาน เมื่อได้พบ ไม่อยาก จะหลบ ตาแล
ไม่ไปก็นั่งลงครับคุณลุง
มา
ทำไมฉันเหมือนขนาดนี้
นั่งลง
เหมือนที่รามินทรหรือเปล่า
ไม่นั่งก็นอนอยู่กันเนี้ย
โถ ยแกมึงช่างกล้า มึงมามองหน้ากูทำไม
โอ้แรง
ดูแล้วแก ไปทางกาย หลบไป ให้ไกล นายแก
สะเทือนหลายแก่เลย
เอ้ย เขาก็เล่นแค่บนนี้บนเวที
อะไร กูไม่รู้นี่เขาร้องแก่แก่แก่กูจะไปรู้ไหมเรา
อ๋อ
แล้วมึงดูเนี่ยลิเกเราเนี่ยมีแต่รุ่นโอโอทั้งนั้นเลยเนี่ยคนดูลูก
ปากไม่ดี อ๋อก็วัยรุ่นนะสิ
เฮ้อลุกก็โอโอนั่งก็โอโอ รุ่นโอโอ ป้าวานปลุกหลานทีนี่นั่งหลับแล้ว
อ้าว
หายลมเย็นมั้ง
ถึงยังไม่ถึงคนที่ชอบออกเลยนอนก่อน
อุตส่าห์ใส่ชุดคลุมฝนแล้วยังเห็นว่าแก่อีกเหรอ
ไม่ใช่ คือนี่
ร้องในเรื่อง
เออร้องไปที่ตื่นสักทีเฮ้ย
มันจะนอนก็เรื่องของมันเถอะ
หายหลับตั้งแต่ออกแขก กูเห็นน่ะ
เด็กมันมีอัตโนมัติเที่ยงคืนตื่น
กูนี่เลือสูบลำ อย่ามา ใช้คำไม่ควร ทำปากเปราะ แล้วมากวน มาพูดยวน ทำแย่
ทำไมฉันเหมือนขนาดนี้
มึงเป็นคน ก็แค่ขี้กาก กูนี้ไม่อยาก ต่อเย อีแก่
ใคร ลูกหลานเจ้าภาพ หลานเจ้าภาพเอ้ย ไอ้หนูมีหมอนกับผ้าห่มไหมลูก เดี๋ยวนะลงไปให้ลูกนอนตามสบายเลยลูก เออ
นี่นอนกับพื้นที่เย็นดีมีน้ำด้วย
หลานเจ้าภาพ นอนไปเลยลูกหลานเจ้าภาพนอนไป เอาให้เต็มที่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เก้าอี้มีกี่ตัว
รอให้ป้าไม่เผลอก่อน
อีแก่ มึงคงได้ยินแล้ว ว่ากูมินทราจะเสด็จผ่านมาทางนี้ ถ้าใครอ้ายอีหน้าไหน มันมาขวางทางกู กูจะตัดหัวมันทุกคน แต่นี่มึงรู้ทั้งรู้ ก็ยังจะมาขวางทางกูเอาไว้ ฉันลอยว่ามึงเนี่ย คงไม่อยากแก้ตายใช่ไหม
หาไม่ได้เบคะ ที่หม่อมฉันเดินทางมาที่นี่ เพียงแค่อยากจะขอชมบุญบารมีของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านนั้นช่างสง่างาม ดังเทพบุตรที่ลงมาจุติ หม่อมฉันเพียงแค่อยากจะรู้ ว่าพระองค์ท่านพระนามใด เป็นราชบุตรแห่งแผ่นดินใด เพียงแค่ตอบให้เป็นบุญตาบุญตัวของอีแก่คนนี้ แล้วอีแก่คนนี้ จะรีบไปให้พ้นหน้าของพระองค์ท่านเลยเพคะ
ถ้ามึงอยากรู้กูจะบอกให้มึงรู้ แต่ถ้ามึงรู้แล้ว ก็หลีกทางกูไปซะ
เปล่า
ก่อนที่กูจะเปลี่ยนใจ ตัดหัวมึงทิ้งซะก่อน
เพคะ
กูให้นามว่าองค์ราชบุตรมินทรา
มินทา
สายเลือดของเสด็จพ่อโลกนารายณ์แห่งแผ่นดินไทยใต้
เป็นไรเนี่ย ไม่นั่งขวางทางปากเขาอะ
อีแก
กูก็นึกว่าลูกใคร
นี่มึงทำอะไรอยู่อีแก
ถ้ากูรู้ตั้งแต่วินาทีแรกว่าไอ้บุรุษรูปงามที่มันยืนอยู่ข้างหน้ากู มันเป็นลูกอีโลกนารายณ์ลูกอีโจรปล้นแผ่นดิน10 นิ้วกูไหว้หมายังดีกว่า
โอ้ยอีแกมึงว่าใครมึงว่าใครมึงตรงมาดิ มึงว่าใคร มึงว่าใครอีแก
ว่ามึงสิวะ
ปากดีนะมึง
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้
ทางนี้
อะไร มึงได้ยินไหม
ได้ยินครับ
มันว่ากู
ใจเย็นนะ
มันหมายความว่าอะไรมันว่าใคร
คือ
เมื่อครู่นี้มันว่าใคร
เขาบอกว่าฟาบาทเป็นลูกโจรพระแผ่นดินแสดงว่า เขาว่าพ่อฟาบาท
มันว่าพ่อกูเหรอ
เขาว่าพ่อฟาบาทลูกโจรพระแผ่นดินเขาว่าพ่อฟาบาทเป็นไส้เดือนน่ะ
อีแก อีแก
โอ้โห
บังอาจว่าพ่อกูเลยฮะอีแกโอ้โห
เฮ้ย เสือกชอบซะอีก
มันว่าพ่อกู
อยู่ที่บ้านเมียก็ทำอย่างเงี้ย
แต่เมียเขาใช้ดาบ
ไม่ต้องมาเสือกรู้ดีแล้ว มึงเห็นไหมเนี่ยเขาตีกูเนี่ยทำไมไม่ห้ามยืนนิ่งอยู่ได้ แค่ง้าง
แกปากดี
เอาที่
เฮ้ยกูคนจ่ายกระตังนะเว้ย
ตีมาสิ
อ่ะกูคนรับกระตังนะเอ้ย
เฮ้ยคนจ่ายตังค์คนรับตังค์เอ้นี่หลานเจ้าภาพ นี่เป็นไงตื่นเลยไม่หลับแล้ว มองเห็น
อีแก
ทำไมวะ
มึงพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง มันหมายความว่ายังไง
คำว่าโจรปล้นแผ่นดินน่ะเหรอทำไมฮะไอ้หมาสองตัวที่มันตามมึงมามันไม่เคยบอกให้รู้บ้างเลยหรือไง
ไม่เอาลูกไม่เอาลูกน้ำขัง
ชื่ออะไรนะพ่อ
ชื่อน้ำขังลูก
โอ้โห ระบายออกมันก็ได้
ถ้ามึงไม่รู้กูจะบอกให้เอาบุญคำว่าโจรปล้นแผ่นดินมันหมายความว่ายังไง มันก็หมายความว่าไอ้โลกละลายพ่อมึงมันชั่ว
พ่อกูทำไม
พ่อมึงมันเลว
ไม่จริงแก
ยกกองทัพมาปล้นแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของกู
ไม่จริงกูบอกให้หยุดพูดไง
พ่อมันเลวยังไงลูกก็ต้องเลวอย่างนั้น
อีแก
พ่อมันชั่วยังไงลูกก็ต้องชั่วอย่างนั้น
กูบอกให้หยุดพูดไง
คนอย่างมึงอ่ะเขาเรียกว่าเลวทั้งเรา
อีแก เอ้ยอีแก
ทำไม
ไหนมึงด่ากูมาอีกสักรอบสิ
อ๋อ ทำไมมึงชอบโดนด่าไงวะได้เดี๋ยวกูจะด่าให้ฟังชัดๆช้าๆโบราณเขาว่าไว้นะแม่เขาว่าลูกไม้นะมันหล่นไม่ไกลต้นพ่อมันเลวยังไงลูกก็ต้องเลวอย่างนั้นพ่อมันชั่วยังไงลูกมันก็ต้องชั่วอย่างนั้นคนอย่างมึงเขาเรียกว่าเลวทั้งเรา เลวทั้งโคตรพ่อมึงเลย โคตรแม่มึงด้วย
อ้าว
<laughs> นี่อีแก ถ้าหากว่ากูเลวนะ มึงก็ต้องเลวด้วย
ไม่
กูจะเลวได้ไงวะ
อ้าวก็มึงกับกูอ่ะโคตรเดียวกันไง
ตายแล้ว
กระเทือนมาถึงโคตรกู
ไปเกี่ยวอะไรกับโคตรมึงอะ
เอ้าก็ เขากูเป็นญาติกันนะ
มึงกับสอนรามเป็นญาติกันเป็นไงวะ
ใช่ ดูหน้ากูกับสอนรามนี่เหมือนกันอย่างกับแผะกับแก้ แพ้กับแบะ
แพ้
แต่กันแหละ
แกะกับแพะ
พอได้แล้ว
เฮ้ย
ถูกแล้วเหรอ
ไอสัตว์หีบ
ลิเกคืนนี้โคตรมันเลย
เล่นสนุก
มีแต่โคตรมันไม่มีโคตรกูเลย ทำไมล่ะ
มาว่าโคตรเคิร์ดได้ไง
แล้วไปเกี่ยวอะไรกับเขาล่ะ
ได้อ่ะ
คนละโคตรกัน
จะไม่มีได้ไง
พี่มึงไง
ทำไม
กับเนี่ย เขาแบบว่า
อะไรวะ
เขายักไหล่
เขายักไหล่กันแล้วก็เลยมีลูกจุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
กูเล่นลิเกอยู่กูหมายถึงในเรื่องไม่ใช่นอกเรื่องโอ้ย
เฮ้ยแล้วข้าพูดถึงนอกเรื่องไม่ใช่ในเรื่องโว้ย
เอาแล้ว
ชานุมาชาสมอน กระบี่วานอนพักผ่อนกายาจะไปขึ้นเฝ้ามนุษย์จะไป ขึ้นเฝ้ามนุษย์ชื่อประยุทธ์จันโอชา ร้องนี้ไม่ได้ไง งั้นเปลี่ยนใหม่ก็ได้
เปลี่ยนเลย
รีบไปกันเถอะพวกเรารีบไปกันเถอะพวกเราจะไปขึ้นเฝ้าหนุ่มกันชัย โอ้โหเนี่ย ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจับกูส่งตำรวจเลยนะ
มา
ไม่ต้องพากูไปรายการแล้วกูไปไม่ได้
ไปไม่ได้
อะไรมึงกลัวโหนกระแสเหรอ
โอ้โหไม่เอาอยู่ที่บ้านโหนเมียดีกว่า แล้ววิ่งไวบอกว่ารักลูกน้องเด็กคนนี้ตัวเท่าท้าวเวทวิ่ง
ปากดีจังเลยนะเมียมึงก็ไม่ต่างจากกูเท่าไหร่หรอก
โอ้ย มันลดแล้ว
รถมากี่ขีด
ต้องอะไรมึงเนี่ย
อีแก
ทำไมวะ
รู้ดีนะ กูอยากจะรู้ มึงชื่อว่าอะไรมึงเป็นใคร
กูน่ะรู้ดีรู้แน่อยู่แล้ว กูนี่แหละนามว่านาตยา
นาตยา
นาตยาแดนบุหงา
มาทำไม
มาถ่ายหนังบางปลา
กูเกิดไม่ทัน
อยากดูซะมั่ง
กูอยากจะรู้ ว่ามึงมีลูกมีผัวหรือเปล่า
ขอโทษทีนะจ๊ะ สวยๆแบบนี้มีหรือจะรอด
มีผัวแล้ว
ถ้ามีก็บอกว่ามี
ทำไม
ไม่ใช่มีแล้วบอกว่าไม่มีผัวเข้าใจไหม
ปากดีนะ
มีแล้วก็ว่า
ดูแค่นี้ก็รู้แล้วไม่ต้องบอกหรอก
มึงรู้ได้ไง
ตูดยังก็กำมังเข้าหมา
เปรียบซะน่าเกลียดเลยเอาให้มันดีๆหน่อยเขาเป็นนางเอกหัวหน้า
ที่อื่นมีให้มองก็ไม่มองนะ
ไปเปรียบเป็นกำมังเข้าหมาน่าเกลียดไตหาเลย
แล้วให้เปรียบเป็นไร
นี่ตูดหรือหอระฆังจ้ะ
แน่ ใหญ่ไป
สันดาน พอกันเลยนะ
บาปกรรม
หยอกหยอก
อะไร
กูนึกว่ามึงจะเล่นอะไรต่อสิ
ไม่อำไม่ชอบอำคน
<laughs> กูจะบอกอะไรให้รู้ ว่าผัวกูนาตยานเขาก็เป็นนักรบเก่า นามว่ารามินทร
นาตยาไอ้รามินทร กูจะบอกให้มึงรู้ได้อีแก่
หนีไป
ที่กูออกมาจากวังหลวงวันนี้ ก็เพราะว่ากูตั้งใจออกตามหามึงสองคนผัวเมีย
ทำไมวะ
มึงคงจำได้ มึงขี่ม้าลากแม่กู จนแม่กูต้องตายกลางสนามรบ วันนี้แหละ
มึงพูดเรื่องอะไรวะ
กูจะฆ่ามึงแก้แค้นให้กับแม่กู
ชะลอยไว้ในโลกนารายพ่อมึง คงจะเสี่ยมสอนเรื่องชั่วๆให้กับลูกของมันก็ได้ ถ้ามึงอยากเจ็บตัวก็เข้ามาสิวะ
เตรียมตัวตายได้เลยอีแก
ไอ้บาส
อย่าแค่เข้ามา
อย่าเลยป้าแกแก่แล้ว
ไป
อ้า
หยุดได้อีแก
วเฮ้